สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและช่องกนก Channel นะครับคาดว่าหลายๆ คนอาจจะประสบปัญหาสิ่งอุดตันภายในท่อระบายน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษผมหรือว่าเศษขยะ และนอกจากสิ่งอุดตันแล้วก็ยังมีพวกแมลง เช่นแมลงสาบ ตะขาบ หรือว่างูนะครับ ที่จะ เลื้อยผ่านมาทางท่อระบายน้ำซึ่งวันนี้เราได้นำตัวช่วยที่จะมาช่วยในการกรองกันเศษผมหรือว่ากันแมลงภายในห้องน้ำนะครับ หรือว่าภายในจุดที่มีการระบายน้ำคาดว่าหลายคนคงรู้จักกับเจ้าตัวกันกลิ่นตัวนี้เป็นอย่างดี โดยเจ้าตัวกันกลิ่นอันนี้ของเราจะมีด้วยกัน2ขนาดนะครับ นั่นก็คือขนาด1นิ้วครึ่งและขนาด2นิ้ว คุณสมบัติของมันก็คือกันเศษผมกันขยะกันแมลงนะครับ แล้วก็ยังสามารถกันกลิ่นที่ไหลย้อนมาตามท่อได้อีกด้วย โดยการทำงานของมันนะครับ มันจะใช้หลักการในการแทนที่น้ำเมื่อเวลาเราเปิดใช้น้ำเนี่ยก็จะไหลไปอยู่ตรงนี้ก่อนให้เต็มตรงนี้ก่อนที่จะล้นเข้าตรงนี้นะครับ โดยเราจะใช้ตัวตะแกรงกันกลิ่นสวมลงไป เจ้าตัวตะแกรงเนี่ยมันจะไปสวมครอบระหว่างรูระบายน้ำนะครับ รูท่อระบายน้ำกับตัวฝาของมัน มันจะอยู่ระหว่างกลางพอดี แล้วก็จะครอบลงไปครึ่งหนึ่งของช่องเก็บน้ำตรงนี้นะครับ ตรงฝาเก็บน้ำตรงนี้จะกันไปครึ่งหนึ่งทำให้เมื่อเวลาเราเปิดน้ำเนี่ยน้ำไหลผ่านไปตรงนี้ แล้วเป็นการแทนที่น้ำภายในฝาเนี่ยครับมันจะดันน้ำภายในฝาขึ้นมา แล้วก็ไหลลงไปทางท่อระบายน้ำซึ่งในการทำงานแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการกันกลิ่น เพราะว่าเวลาที่กลิ่นไหลย้อนกลับเข้ามาภายในท่อเนี่ยมันจะไม่สามารถเดินทางผ่านน้ำได้ ก็จะถูกน้ำตัวนั้นกันไว้ และก็แมลงสาบมด หรือว่างูเนี่ยก็จะไม่สามารถเดินทางผ่านได้ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 1 นิ้วครึ่ง วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าบ้านของท่านใดที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็สามารถใช้ท่อ PVC นะครับ ขนาด 1 นิ้วครึ่ง แล้วก็ใช้ตัวข้อต่อตรงเนี่ยครับ สวมเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวนี้สวม เข้าไปแบบนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสินค้าของทางกนก Channel นะครับ หรือทางกนกโปรดักต์สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปดีๆจากทางกนก Channel สำหรับวันนี้ ผมและกนก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ